สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านเลย ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ วันนี้ใบเตยทำรัน random อีกแล้วนะคะ ก็มาในหัวข้อนี้นะคะ เจ้าที่เจ้าทางเนี่ย ท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณหรือเปล่า อยากบอกกล่าวอยากแนะนำอะไรคุณไหมนะคะ ถ้าคุณเลื่อนมาเจอด้วยความบังเอิญก็ลองกดฟังก่อนนะคะ อาจจะเป็นข้อความดีๆสำหรับคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราไม่ต้องเลือกกองไพ่ เรามาฟังกันเลยว่า สิ่งที่ท่านอยากจะสื่อสารกับเราคือเรื่องอะไร ใครสนใจดูดวงนะคะ ทักจองคิวกับแอดมินนะ เบอร์กับเอ่อ ไอ ดี ไลน์ เนี่ยใบเตยจะแปะไว้นะคะ ใต้คลิปนะคะ แล้วก็สนใจตะกรุดเนี่ยกำลังตอนนี้กำลังเหมือนกับทำเพิ่มอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ชมอีกทีนึงนะคะใครที่ อยากจะเหมือนกับสนใจวอลเปเปอร์ก็ทักได้ในเพจใน ไลน์ นะคะ ช่วงนี้ใบเตยตอบช้านะคะ เพราะว่าใบเตยปรับตารางเวลาใหม่ ก็คือให้ถ้าด่วนเนี่ยคือให้ถามแอดมินได้เลยนะคะ ใบเตยจะไม่ได้ตอบช่วงกลางวัน จะได้ตอบก็คือช่วงเที่ยงกับช่วงเย็นเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าใบเตยตอบช้านะคะ อย่างอนใบเตยนะ อย่ากดใบเตยนะ ขออภัยด้วยนะคะ เวลาปรับใหม่ ก็เลยโอ้โหแบบ ก็ก็นับหนึ่งใหม่นะคะ ในเรื่องเวลา อุ้ย <laughs> ขึ้นมาเต็มที่เลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณคะ ช่วงนี้นะคะ ให้คุณปฏิบัติเขาเรียกว่าอะไรปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะ อย่าลืมสวดมนต์นั่งสมาธินะคะถือศีลห้านะคะ แล้วก็ถ้าพอมีเวลาก็นั่งสมาธิบ้างนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการนั่งสมาธิจะเป็นขุมพลังจะเป็นบ่อเกิดเรื่องการเงินนะคะเออนะ ถ้าคุณมีโอกาสได้นั่งสมาธิอ่ะมันจะเป็นขุมพลังจะเป็นบ่อเกิดทางการเงิน เออนะ ดูสิ เซนแรงนิดนึงแหละนะคะช่วงนี้เซนแรงนิดนึง ถ้าคุณมี สัญลักษณ์ข้อความบางอย่างนะคะที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกที่เรามาเจอเหตุการณ์นี้ข้อความนี้หรือเราได้ยินเสียงนี้หรือเราได้เห็นในสิ่งที่มันเป็นอะไรเดิมๆซ้ำๆมันเป็น เซนส์หรือสัญชาตญาณหรือข้อความจากจักรวาลที่เขาออกมาตอกย้ำคุณว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเนี่ยมันมาถูกทางแล้วนะเนี่ยมันเป็นเหมือนป้ายกำกับบอกทางคุณว่าคุณจะไปทางเนี้ยถูกแล้วให้คุณเดินต่อเซนส์คุณจะแรงนิดนึงในช่วงนี้นะคะอาจจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำลางสังหรณ์ที่แม่นยำแล้วก็มีเซนส์มีสัญชาตญาณที่ ค่อนข้างที่จะนำพาไปยังเส้นทางที่ดีต้องว่าอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้พลังงานหรือเซนส์หรือลางสังหรณ์แม่นยำมากนะคะแล้วก็ระวังเรื่องภูมิแพ้หวัดไอจามน้ำมูกปอดหลอดลมนะคะหรือระวังเรื่องอารมณ์ร้อนด้วยเนี่ย เหมือนท่านขึ้นมากำกับเพื่อบอกคุณว่า ใจเย็นๆสติมาปัญญาเกิดสติมาปัญญาเกิดท่องไว้อย่าใจร้อนนะช่วงนี้นะเหมือนท่านอยากจะบอกว่าอย่าใจร้อนอย่าปะทะนะลูกอารมณ์ประมาณนี้นะคะ อืม ปัญหามีรอบด้านแหละแต่เราแก้ไขได้นะเห็นไหมคะเดี๋ยวซันขึ้นมา ไม่รู้บางคนเพิ่งมีโชคมีลาภหรือเปล่า <laughs> บางคนเพิ่งมีโชคมีลาภมาหรือเปล่าถูกหวยรวยเบอร์กันหรือเปล่าเนี่ยเออนะ หรืออาจจะมีการแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะหรือตัดสินใจได้ก็ได้เนาะ อืม เห็นเป็นความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะคะอ่าบางท่านเนี่ยจะชอบจะเป็นคนติดบ้านจะแบบติดบ้าน หรือถ้าพักอยู่ที่ห้องก็ไม่ค่อยไปไหนอยู่ห้อง คอนโดอะไรพวกนี้เนาะอยู่อยู่ที่เดิมไม่ไม่ค่อยมีการเคลื่อนย้ายนะคะอ่าอยากจะบอกว่าการที่คุณแบบ นั่งสมาธิสวดมนต์น่ะจุดธูปจุดเทียนนะคะบอกกล่าวท่านหรือการที่คุณแบบพูดกับท่านน่ะสื่อสารกับท่านอาจจะไม่ใช่การ จุดธูปจุดเทียนหรอกแต่เป็นการพูดออกมาลอยๆอ่ะแบบว่า เอออ่าเหมือนกับขอโชคขอลาภขอให้ลูกมีกินมีใช้มีเงินมีทองธุรกิจเติบโตอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็รับรู้รับทราบนะแล้วกำลังบุญเสบียงบุญของคุณถ้ามีมากพอท่านช่วยได้คุณก็ช่วยท่านก็ช่วยคุณนะเรื่องโชคลาภเรื่องเงินทองเรื่องโอกาสเนี่ยนะอยากจะบอกว่าบางคนเนี่ย อ่ามีโชคมีลาภกับ เลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณอยู่นะคะหรืออาจจะเป็นเลขที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณนะเป็นเบอร์โทรศัพท์เป็นทะเบียนรถนะคะหรือเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เลขบัตรประชาชนนะมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับคุณแล้ว คือถ้าเสบียงบุญเราถึงท่านช่วยได้ คุณก็ได้นะคะได้จากท่านนี่แหละท่านช่วยอยู่นะคะแล้วพลังงานตอนนี้ใบเตยเหมือนเห็นความสดใสอะความรุ่งเรืองกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หิ้งพระเนี่ย ควรจะมีน้ำนะคะตลอดนะเราก็เปลี่ยนตลอดนะจัดจะดีมากๆแล้วก็ทุกวันจันทร์วันพระก็ได้เนาะไหว้กล้วยนะคะกล้วยเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์แล้วชีวิตเราจะได้แบบราบรื่นง่ายๆสบายๆคล่องๆก็กล้วยหนึ่งหวีก็เตรียมไว้ไหว้นะคะอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะทริคง่ายๆอันนี้ก็ เอ่อ เป็นวิธีการที่ เป็นสัญลักษณ์ก็แล้วกันเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์อ่าเป็นสัญลักษณ์ของความ ราบรื่นนะคะในชีวิต ก็สวดบททั่วไปที่เราเคยสวดนั่นแหละเคยสวดอิติปิโสเท่าอายุบวกหนึ่งก็สวดเคยสวดชินบัญชรก็สวดสวดมหาจักรพรรดิก็สวดสวดพระคาถาเงินล้านก็สวด อย่างใบเตยก็จะใช้เล่มนี้ในการสวดเนี่ยมันจะมีบทย่อเนาะ บทย่อนะคะอันนี้คือเล่มนี้ใบเตยก็แจกไปเยอะเหมือนกันนะมันจะมีบทย่อ บทย่อหลายบทเลย เนี่ยไม่ว่าจะเป็น อิติปิโสหัวใจอิติปิโสนะคะบารมีสามสิบทัศนะอ่าแล้วก็มีหลายบทเลยอะ่ะ คือฉบับเร่งด่วนน่ะ เนี่ยนะคะ บูชาพระพุทธเจ้าสิบหกพระองค์ชินบัญชรหัวใจพระคาถาชินบัญชรบูชาพ่อแม่ อะไรพวกเนี้ยขอขมาอธิษฐานจิตแผ่เมตตาอันนี้ใบเตยก็จะสวดด้วยแล้วก็จะมีบูชาสมเด็จโตนะคะอ่าแล้วก็มีค้าขายร่ำรวยอันเนี้ย ใครที่ทำค้าขายก็แนะนำว่าบอกพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางจุดธูปเก้าดอกเนี่ยเนี่ยบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางคุณลูกขอพรจากเจ้าที่เจ้าทางเทวดาทุกๆพระองค์ที่ปกปักรักษาอยู่ที่ดินแปลงนี้อันนี้คือคำพูดที่เราใช้พูดได้เลยขอจงช่วยประทานพรปกป้องคุ้มครองลูกและบริวารของลูกและกิจการการค้าของลูกให้อยู่รอดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงขอให้ลูกขายดีทั้งวันทั้งคืนด้วยเถิดสาธุสาธุอิติมะมะมีมามูลพูนมามีมามะมะ นามาพัทธเมตตาคุณนางอรหังเมตตาเนี่ยง่ายๆนะคะสวดทุกวันก่อนเปิดร้านนะคะมันจะช่วยเสริมเรื่องโชคเรื่องลาภเรื่องการค้าขายได้ด้วยนะคะธูปเก้าดอกแล้วบอกกล่าวท่านเป็นคาถาของหลวงพ่อหลวงพ่อจรัญเนาะ แล้วก็มี คาถากำแพงแก้วเจ็ดชั้นคาถาอยู่เย็นเป็นสุขเนี่ยสวดไปเลยนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตสวดตั้งนะโมสามจบแล้วก็ต่อด้วยอิติอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวะขมามิหัง แค่นั้นนะคะจะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเพราะว่าใบเตยจะไปต่ออีกก็คือมีเรื่องของพระคาถาเงินล้านแล้วก็มหาจักรพรรดิเสริมอันนี้คือแนะนำเพิ่มเติมนะคะใครที่แบบทำค้าขายหรือแบบ ปกติสวดมนต์อยู่แล้วอะไรเนี่ยก็เพิ่มนิดนึงเรื่องการค้าขายเนี่ยก็จุดธูปเก้าดอกปักหน้าบ้านหรือไม่ก็ ปักที่กระถางธูปนั่นแหละนะคะบอกกล่าวพระแม่ธรณีบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางซะนะคะการงานการค้าจะได้ราบรื่นมีคู่แข่งมีปัญหามันก็จะได้ราบรื่นต้องว่าอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะแต่สิ่งที่เห็นก็คือคุณน่าจะมาถูกทางแล้วแหละแต่ท่านก็แค่บอกคุณเตือนคุณเรื่องของอารมณ์แค่นั้นเอง แล้วก็อะไรที่เคยทำอะไรที่เคยปฏิบัติก็ปฏิบัติต่อไปนะคะมาถูกทางแล้วนะใครที่สวดภาวนาอยู่เป็นนิดเนี่ยบอกเลยว่าชีวิตรุ่งรุ่งโรจน์รุ่งเรืองถึงจะเจอปัญหาถึงจะเจออุปสรรคเนี่ยก็เจอไม่นานแล้วก็ใครที่วางแผนที่จะโยกย้ายถ่ายเทหรือแบบไปอยู่ที่อื่นไปอยู่ที่ต่างประเทศไปอยู่ที่ต่างแดนไปอยู่จังหวัดอำเภออื่นเนี่ยบอกกล่าวท่านด้วยว่าขอบคุณนะขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางขอบคุณเทวดาเทพารักษ์ พระแม่ธรณีที่คุ้มครองปกปักรักษาลูกดูแลลูก อย่างดีมาตลอดระยะเวลาที่ลูกอยู่ที่นี่ ลูกจะย้ายไปอยู่ที่ไหนก็บอกท่านไป ขอบคุณที่ดูแลปกปักรักษาคุ้มครองลูกขอบคุณขอบคุณนะก็พูดประมาณนี้แหละคือ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเรามองไม่เห็นหรอกมันเป็นพลังงานนะคะหรือแม้แต่วิญญาณหรือสิ่งที่แบบว่าเขาละออกจากร่างอ่ะ มันก็เป็นพลังงาน อืม เราเนี่ยเกิดมาเนี่ยก็เป็นจิตวิญญาณดวงหนึ่งที่มาเกิดมาใส่ร่างกายมาใส่บารมีร่างกายของเราอยู่ เรามีเนื้อมีหนังมีการสัมผัสการพูดการจาหรือการสื่อสารได้ก็ให้ทำความดีนั่นแหละนะคะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะสัมผัสได้แหละไปแต่ว่าทุกคนมีเซนส์อยู่แล้วนะอาจจะสัมผัสได้ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยมันมันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเรารับรู้ว่าเขามีอยู่จริงทั้งๆที่เราไม่ได้เห็นน่ะ นั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นก็บอกกล่าวท่านเพราะว่าผืนดินทุกผืนเนี่ยเขาก็มีเจ้าของอ่ะอืม แต่สังเกตเห็นเลยว่าที่ดินบางแปลงเนี่ยขายยาก ขายไม่ได้ เพราะว่าท่านเลือกคนที่จะมาซื้อที่ตรงนั้น นะคะ บางที่เนี่ยโอ้อยากขายประกาศขายมาเป็นห้าปีสิบปีขายไม่ได้ เพราะว่ายังไม่เจอคนที่ ถูกโฉลกกับท่านท่านก็ท่านก็เลือกต้องว่าอย่างเงี้ย มันก็มีเจ้าของอ่ะอืม เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราไม่เห็นหรอก อาจจะไม่เห็นแบบต่อตาเราที่เห็นเนี่ยอาจจะไม่เห็นสิ่งสิ่งนั้นว่ามีจริงหรือไม่มีจริงแต่ว่าพลังงานอะ ใบเตยว่าเราน่าจะสัมผัสได้ทุกครั้งคุณสังเกตนะเวลาที่คุณสวดมนต์คุณนั่งสมาธิหรือคุณทำอะไรที่เป็นการทำความดีแล้วเผื่อแผ่บารมีเผื่อแผ่บุญถึงท่านเนี่ย คุณมีอาการที่แบบเป็นขนลุกหรือไม่ก็แบบมันมีความรู้สึกแปลกๆมันวูบขึ้นมาเออนั่นแหละมันเป็นเหมือนพลังงานมันเชื่อมโยงกันได้สัมผัสเชื่อมต่อกันได้นะคะก็ขอให้คุณรักษาจิตรักษาใจให้ให้อยู่ในระดับพลังงานที่ดีที่สุดอะเพราะว่าอารมณ์พลังงานสำคัญมากๆกับการใช้ชีวิต ถ้าวันนั้นทั้งวันเราหงุดหงิดอารมณ์เสียเนี่ยบอกเลยว่าเจอแต่เรื่องแย่ๆใบเตยเป็นมาแล้วนะคะแล้วใบเตยก็พยายามปรับอยู่ประมาณสองวัน โอ้โหเจอเรื่องลบๆมาอุ้ยมันไม่ได้เลยมันไม่ได้เลยคือแบบวันนั้นทั้งวันใจมันมันไม่ดีเลยคือขนาดเรานั่งสมาธิเราสวดมนต์มาตลอดชีวิตของเราพอเราไปเจอเรื่องที่มันไม่สบายใจอ้าว กลายเป็นว่าเราคุมตัวเองไม่ได้ แสดงว่าบททดสอบนั้นเรายังไม่ผ่านเราต้องย้อนกลับมาทบทวนตัวเองใหม่ว่าเออที่ผ่านมาเนี่ยเราพลาดตรงไหนทำไมเราถึงยังหลุดอยู่กับเรื่องประเภทนี้ทั้งๆที่เราก็ฝึกมาอย่างดีนะมันยังมีหลุดนะเพื่อนๆค่ะแบบฝึกมานานแค่ไหนมันจะมีบททดสอบหรือคนหรือสถานการณ์เข้ามาให้คุณได้ทดสอบคุณภาพชีวิตของคุณว่าคุณจะรอดไหมคุณจะผ่านไปได้ไหมเหตุการณ์เนี้ย เฮ้ย เราหลุดไว้อารมณ์ประมาณนี้แบบตกใจอะแบบเอ้ยกลับมาทบทวนตัวเองใหม่ ทบทวนมานั่งสมาธิมาสวดมนต์มาตองดูใหม่ว่าเอ๊ะเราพลาดตรงไหนโอเคมันก็ต้องมีบ้างคนเราเป็นมนุษย์เนาะมีเลือดเนื้อมีหัวใจอาจจะมีโกรธมีโมโหมีโทสะโมหะเนี่ยมันมีอยู่แล้วมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ณเวลานั้นเนี่ยเราอาจจะหลุดไปจริงๆมันทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยวันนั้นทั้งวันเนี่ยเป็นวันที่ไม่ไม่มีความสุขเลยนะคะเพราะฉะนั้นเจ็ดนาทีทองหรือห้านาทีทองที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มไม่ไหวแล้วเราจะต้องเริ่มคิดในมุมบวกอุ๊ยขอบคุณขอบคุณนะฉันผ่านไปได้ฉันสำเร็จสำเร็จสำเร็จท่องไว้แค่นั้นพอแล้วมันจะมีพลังงานดีๆเข้ามาเองหรือไม่คุณก็ไปสูดอากาศบริสุทธิ์หรือเดินออกไปเดินอะหรือไม่ก็หาเพลงที่มันช่วยผ่อนคลายให้เหมือนเปิดฟังอะแล้วมันจะรู้สึกดีเองเนี่ย ให้ระงับ โมหะโทสะอารมณ์ไว้ให้ดีนี่คือสิ่งที่ท่านอยากจะบอกคุณสื่อสารกับคุณสั้นๆนะคะแต่ว่าใบเตยก็พูดยาว <laughs> สั้นๆแต่ใบเตยก็พูดยาวประมาณนี้อ่ะวันนี้นะคะขอให้คุณเป็น The Sun ทั้งวันก็แล้วกันนะคะเช่นเช่นกับ The Sun กับ Hermit น่ะเป็นคนที่รู้แท้รู้จริงรู้ลึกมากกว่าทีวีพูซะอีกนะคะ <laughs> เออรู้ว่าชีวิตควรจะใช้รูปแบบไหนไปยังไงเดินทางซ้ายหรือทางขวารู้ว่าชีวิตต้องการอะไร นะวันนี้เรารู้ลึกรู้จริงนะคะเราก็รู้ถึงแก่นแท้ของชีวิตด้วยแล้วก็ขอให้คุณเป็น The Sun ทั้งวันสดชื่นสดใสมีพลังงานที่ดี นะมีการเริ่มต้นใหม่ มีอะไรที่มันทำให้คุณยิ้มได้แล้วก็สดใสทั้งวัน สู้ๆขอให้คุณมีพลังงานดีๆทำให้มีความสุขทำงานให้มีความสุขหรืออยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ให้มีความสุขให้ได้ในในวันที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราท้อเราจะมีความสุขในรูปแบบนี้ได้ไหมเนี่ยไอ้ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในใจเราเราจะละมันได้ยังไงเราจะทำยังไงให้เรามีความสุขก็ลองดูนะคะขอให้คุณโชคดีค่ะวันนี้ นอกเรื่องหลายเรื่องเลย <laughs> นอกเรื่องหลายเรื่องเลยเอาเป็นว่าเรามาคุยกันเนาะใบเตยไม่ได้ไลฟ์หลายวันแล้วแหละก็เลยอ่ะโอเคเรามาคุยกันในคลิปนี้แหละเอาเป็นว่า ในแต่ละวันเนี่ยเจอปัญหามานานับประการคนเรามนุษย์เราเนี่ยมันต้องเจอกันอยู่แล้วนะคะเรายังไม่ได้บรรลุขนาดนั้นนะคะเราก็ต้องปฏิบัติเราก็ยังต้องเจอเหตุการณ์ที่มันพันพบแล้วมันโอ้ยนะมันเอออยากร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยอยากเหนื่อยอยากพักแต่ว่ามันยังพักไม่ได้ด้วยภาระหน้าที่ของเราเราก็ยังต้องไปต่อแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณน่ะท่องไว้ The Sun ฉันเป็น The Sun ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดฉันจะพยายามทำให้ได้ในสิ่งที่ฉันคิดที่ฉันหวังเออท่องไว้แล้วคุณก็ทำให้สำเร็จซะนะคะเจอกับใบเตยคลิปหน้าก็แล้วกันวันนี้นะคะเจรจาพาทีกันในคลิปนี้แหละนะไม่ได้ไลฟ์นานแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะขอให้คุณโชคดีเนี่ยท่องไว้แคปไปเลย ฉันคือ The Sun The Sun เท่านั้นนะคะ แล้วก็วันนี้เป็น Hermit นะ เกิดอะไรขึ้นกระทบจิตกระทบใจ ฉันจะต้องผ่านมันไปให้ได้ ฉันจะสู้นะไว้นะคะ เห็นไหมคะ โอเค แคปรูปไว้ดูนะคะ <laughs> โอเค ท่องไว้นะคะ ฉันจะต้องสำเร็จสำเร็จสำเร็จเท่านั้น เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ